สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าก็ไปนั่งเฝ้าไอ้หน้ากระลอยแต๊ดมานะคะ ลองลองดูนะคะ มันพูดถึงอีสางเน่าว่ายังไงแล้วก็อีบัวใต้ตมนะคะ อีอียานยันแตดนะคะ ว่ายังไงบ้างนะคะ เพราะว่ามันต้องสอนไง มึงอยู่เฉยๆอะมึงน่าจะดีแล้วเหมือนสั่งสอนอะสั่งสอนอีสองตัวเนี่ยนะคะ มันก็เคยว่าลุงนี่แหละนะคะ แต่ตอนนี้มันออกมาสั่งสอนแล้ว เออ นั่นแหละสิ่งที่มึงพูดอ่ะมันก็เหมือนมึงนั่นแหละไอ้หน้ากระลอยแตด มันก็ทำแบบนี้แหละเมื่อก่อนเนี่ย แต่เดี๋ยวจะลองลองฟังมันดูนะคะ เอฟ ซี
ถ้านาแตบอกเอ้ยนาแตรู้อ๋อพอนาแตพูดไปพอผมพูดไปปั๊บ โอ้ยนี่ข้อมูลไม่จริงข้อมูลไม่จริง อันนี้อันนี้ข้อมูลไม่จริง เออ เออ นี่ตัดสิน กลายเป็นกลายเป็นคนกลายเป็นคนตัดสินว่าคนนี้ พูดผิดอันนี้พูดถูก พอคนอื่นมาพูดผิดหมด มันมันเหมือนกับใครเนี่ยมันเหมือนกับป้าบัวหลันนั่นแหละ มันเหมือนกับป้าบัวหลันใครใครทำนี่ผิดหมด อืม ก็ใช่ไงที่ผมขึ้นหัวข้อว่ายืมปากด่า สมมติยืมปากเนี่ย เออเห็นป้าบัวหลันไหม ป้าบัวหลันนี่ แม้แต่ส้วมขี้เขาเอาส้วมขี้มาลงมันยังมันยังไปวิพากษ์วิจารณ์ส้วมขี้เขา เออ เห็นอะไรไม่ได้ มองโลกในแง่ร้ายนะ คุณมองโลกในแง่ร้ายเกินไป ควรที่จะวิเคราะห์ วิเคราะห์ไปวิเคราะห์เรื่องคดี ให้มันมีหลักการและมีเหตุมีผลอันนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้จนเลอะเทอะ กลายเป็นแบบว่า ประเด็นที่ไม่ไม่ใช่เรื่องก็ออกมาพูด ตอนนี้เป็นอย่างไร สวัสดีพี่กนกพรครับผมตอนนี้เป็นอย่างไร ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรพอผู้สูญเสียเอามาพูด ป้าบรันก็เอามาขยาย คิดว่าสิ่งที่ผู้สูญเสียพูดนั้นข้อมูลเน็ตๆเนื้อเนื้อ นะแต่บอกเลย ผม ผมบอกผมบอกไปเลยว่า เอาไปเอามาเนี่ย ยิ่งยิ่งไปโต้ตอบยิ่งยิ่งไปโต้ตอบกับใหม่ชลบันเมื่อไหร่ยิ่งเขายิ่งใกล้วันเขาจะโพสต์เรื่อยๆโพสต์เรื่อยๆโพสต์เรื่อยๆ ผู้สูญเสียไปโต้ตอบเขา พูดไปพูดมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาเรื่องอยู่บนนั้นมาพูดเพราะเพราะตัวเองมีอย่างเดียวที่เหนือเขา คือตัวเองอยู่บนนั้น ทุกๆนัด ไม่มีใครกล้าเถียง ไม่มีใครกล้าเถียงคุณ คือคุณคุณอยู่บนนั้น คุณไปขึ้นคุณไปขึ้นศาลทุกนัด ถ้านาแต่ออกมาพูดโอ๊ยมึงมึงมึงได้ขึ้นศาลปะล่ะเออกูกูเข้าใจ ถ้าพูดไปพูดมาเอ้ามึงเป็นเอ้ามึงลอง มึงลองให้ลูกมึงตายดิมึงลองเป็นผู้สูญเสียดิเออกูเข้าใจกูเข้าใจ อืมลูกมึงตายเข้าใจ เออมึงได้ขึ้นอยู่บนนั้นแต่สำคัญคือ สำคัญคือมึงเอาเรื่องพวกนี้มาพูด เออ มึงเอาเรื่องพวกนี้มาพูดแล้วมาชี้ถูกชี้ผิด คุณควรที่จะอยู่เฉยๆ คุณควรที่จะอยู่เฉยๆ เข้าใจปะล่ะเออ เห็นไหม เห็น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 ป้าบุหลันพยายามพยายามที่จะมาทวงหนี้เงินตั้งแต่ใช่ไหม พยายามมาทวงหนี้มาเป็นหนี้เป็นหนี้เขา เป็นหนี้เขาต้องใช้ อืมป้าพยายามหาเรื่องหาเรื่องว่าเอ้ยตั้งแต่เป็นหนี้เอ้าผมถามหน่อย ไอ้อุปกรณ์อุปกรณ์ที่เอาไปเอาไปให้น่ะ มันมีราคาหลายกว่าสี่หมื่น เขาก็ใช้อยู่นี่ป้า เออเขาก็ใช้อยู่ เขาก็ใช้อุปกรณ์อยู่ เออ แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ หรือว่าเออหรือยังไง ผมก็บอกเออก็เอาเอาไปแลก เนี่ยป้าไม่ไม่ไม่ยอมพูดในแง่มุมที่มันดีๆบ้าง ไม่เข้าใจภาษามนุษย์นะไม่เข้าใจภาษาคนนะเออ บางทีบางที บางทีเรื่องเรื่องพวกนี้ก็ไม่ไม่มีข้อมูลก็ไม่พูดไป รอดูนะ ยิ่งนานวันไปยิ่งนานวันไปผู้สูญเสียออกมาพูดนะ ออกมาพูดถากถางออกมาพูดเยาะเย้ยหนักเข้าหนักเข้าเนี่ย มันจะกลายเป็นเสียหายแหละมันจะกลายเป็นภาพที่ไม่ดีคนแทนที่วันที่ทวงถามความเป็นธรรม วันที่ยี่สิบธันวานั้นคนจะคนจะให้กำลังใจ คนกำลังคนจะให้กำลังใจผู้สูญเสีย แต่แต่กลับกลายเป็นแบบว่าคนไม่ไม่ ไม่มาให้กำลังใจแล้ว คนเริ่มหมั่นไส้แล้วทีเนี้ย <laughs> ทีเนี้ยคนเขาเริ่มหมั่นไส้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะออกมาไลฟ์สดโต้ตอบไง ออกมาไลฟ์สดโต้ตอบ เออทำทีทำท่าทำทางอ่ะน้าแต่ทำอ่ะมันก็อีกแบบนึงนะ อืมแต่ตัวเองเป็นผู้สูญเสียมาทำน่ะ เออเพื่อ entertain เอฟ ซี เหรอ <laughs> หมอกหมอกลงเยอะไม่เห็นไม่เห็นภูเขาเลยนะเนี่ย เอฟ ซี สลาวุธสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ หลังจากนี้หลังจากนี้ไปอ่ะ ผมผมว่า ในช่วงในช่วงระยะเวลาเอ่อระยะเวลาที่น้าเสริงกับน้าต่ายออกมาพูดอ่ะ เขาคงเขาคงเห็นอะไรอีกเยอะแยะที่ในมุมมอง ของคนอยู่ในครอบครัวที่เขา เขาอึดอัดใจ เขาอึดอัดใจ แต่ก็เอาไปเถอะ ลอง พูดถากถางเยาะเย้ยเข้าไปสิ เออดูซิว่าใครจะใครจะเสีย สวัสดีคุณวิเชียรครับผม หนึ่งคดีที่มันเกิดขึ้นมันไม่มี เขาเรียกอะไรถ้าถ้าคนติดตามก็หนึ่งเขาจะสู้กันเรื่องไทม์ไลน์ เรื่องไทม์ไลน์เรื่องพยาน
<coughs> สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ไอ้หน้ากระหร่อยหมอย มันก็เลยออกมาเตือนนะคะ ออกมาเตือนอีสางเน่านะคะ เอฟ ซี ว่ามึงควรที่จะหยุดได้แล้ว ในการที่มึงออกมากระแซะกระแนะกระแหน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันเป็นผู้สูญเสีย มันก็ไม่สมควรออกมากระแซะเขา เมื่อก่อนไอ้หน้ากระหล่อยแตกนี่ก็กระแซะนะคะ เอฟ ซี แต่ตอนนี้มันก็คงระลึกชาติได้อะนะ มันก็คงออกมาพูดว่าเฮ้ยผู้สูญเสียเนี่ยทำไมออกมากระแซะนะคะมึงเป็นฝ่ายโจทย์นะ ไม่ใช่เป็นฝ่ายจำเลย มึงออกมากระแซะทำไม มันทำให้มึงไม่มีค่า ถูกไหมคะทำให้มึงไม่มีค่าในสายตา เอฟ ซี จะพานให้ เอฟ ซี เนี่ยเกลียดมึงไปด้วย นี่คือความคิดของมันแต่มันก็ไม่กล้าพูดในลักษณะนี้หรอก แต่ในลักษณะที่เราฟังเนี่ย มันพูดว่า เอ้ย ทำไมคุณไม่อยู่เฉยล่ะ ถ้าคุณยิ่งตอบโต้ใหม่ พี่ใหม่ชาละวันก็ต้องเอาหลักฐานออกมาตลอดออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้มันใกล้ถึงระยะเวลาวันที่ ยี่สิบ แล้ว แต่มึงไม่เฉยไง มึงร้อนตัวออกมาตลอดเวลาเนี่ย มันทำให้มันรู้สึกไม่ดี มันทำให้ไม่ดีแก่ เอฟ ซี ที่เขามอง เดี๋ยวยินบ่หูนะอีสางเน่า นะ น้องมึงนะออกมาเตือน แต่มึงก็ต้องฟังอีไฟ เดี๋ยวยินบ่หูนะ งึดหลาย